ดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญา สินปรุ นักศึกษาจากกศน.ตำบลปรุใหญ่ อำเภอเมืองนครราชสีมา ครูที่ปรึกษาคุณครูนันทนากร สุขวรรณโชตินันท์ ครูที่ปรึกษากศน.ตำบลปรุใหญ่ จากที่ได้ศึกษาเรียนรู้หลักยาเศรษฐกิจพอเพียงกับกศน.ได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และได้ศึกษาเรียนรู้จากใบงานสื่อต่างๆ จากฐานการเรียนรู้โครงการหลักยาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโครงการที่ดี มีวิทยากรมาให้ความแนะนำความรู้ อยากให้กศน.จัดกิจกรรมการศึกษาดูงานตามแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่ประสบความสำเร็จ เพื่อนำมาเป็นแนวทางหลักการในการทำงาน ดิฉันได้นำหลักยาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับตัวเองและครอบครัวที่บ้านได้ปลูกพืชผักสวนครัวเช่น ตะไคร้ ใบมะกรูด โหระพา กะเพรา ไว้กินเอง มีมากก็เก็บขาย เหลือก็นำไปแบ่งเพื่อนบ้าน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณครูกศน.ที่แนะนำโครงการที่ดีให้กับนักศึกษา ทั้งระดมความคิด มีฐานการเรียนรู้ที่ดี ขอบคุณค่ะ